สวัสดีครับพบกับเอ็มสายบุญนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับใครกดติดตามขอให้เฮงเฮงรวยรวยครับวันนี้ครับเราพบกับวัตถุมงคลพระชุดเบญจภาคีพปลอนะครับอะไรกันมาดูกันโอ้โหนี่ครับเบญจภาคีที่ระลึกสร้างวิไลการอาชีพหวังไกลกังวลวิทยาเขตเขตชะอำปีสองห้าสี่เก้านะครับ สำหรับรุ่นนี้ครับสำหรับรุ่นนี้นะมวลสารดีพิธีปลุกเสกดีนะครับวัตถุประสงค์ดีครับมวลสารอันศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจากวัดต้นกำเนิดทั้งห้าวัดดังเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับ มวลสารเก่าทั้งผงอิทธิเจผง ปัทมังนะครับ ของเจ้าคุณ โตนะครับ แล้วก็จะมีของนางพญานะครับจากวัดนางพญานะครับ แล้วจะมีของมวลสารจากซุ้มกอวัดพิกุลนะครับ กำแพงเพชรใช่ไหมครับแล้วก็มี จากจังหวัดสุพรรณบุรีครับ จากนี่ครับโอ้โห พระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่ครับแล้วก็จะมีสุดท้ายก็จะเป็นพระรอดจากวัดมหาวันครับเดี๋ยวมาดูกันครับรุ่นนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะ เกจิดังๆที่อธิษฐานจิตนะครับก็จะมีหลวงพ่อ หลวงปู่ทิมวัดพระขาวหลวงพ่อรวยหลวงพ่อเพิ่มหลวงพ่อพูนหลวงปู่เจือหลวงพ่ออ้นวัดตาลดนหลวงพ่อแย้มวัดตะเคียนหลวงพ่อสวัสดิ์วัดสาลาปูนหลวงพ่อเอียดวัดไผ่ล้อมโอ้โห เจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรนะครับ โอ้โหหลวงพ่อแม้นวัดหน้าต่างนอกอยุธยา หลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีหลวงพ่อแดงวัดอินทารามนะครับ โอ้โหหลวงพ่อขาววัดสาวชะโงกครับ หลวงพ่อสมชายวัดพงอากาศครับ พ่อท่านพรหมวัดบ้านสวนพัทลุงนะครับเกจิเนี่ยหรือว่าหลวงพ่อเที่ยงวัดพระบาท โอ้โห บุรีรัมย์นะครับ โอ้โหเกจิมากมายร่วมปลุกเสกแน่นอนครับรุ่นนี้ครับใครเช่าหาบูชาเนี่ยโอ้โห เกจิประมาณหกสิบเก้าเกจิเลยนะร่วมปลุกเสกนะครับรุ่นนี้นะครับมีใบรับรองการผลิตด้วยนะแต่พอดีกล่องนี้ผมได้มาเนี่ยใบรับรองการผลิตหายไปอ่ะผมขอให้ดูรูปครับใบรับรองการผลิตไอ้ ใบรับรองการผลิตเนี่ยจะเป็นเลขโค้ด run number งี้เลยครับว่าชุดเนื้อผงแล้วก็จะมี เนี่ยครับ เลขเลขนี้ตรงกับเลขสมเด็จนะนะครับเรามาดูกันว่า เลขโค้ดเนี่ยจะเลขโค้ดโอ้โหเอาออกไม่ออกไม่ออกผมทำไงเอาออกนะโอเคเดี๋ยวมาดูซูมดูใกล้ๆว่าเนื้อแต่ละองค์จะเป็นยังไงครับ ว่าผงมวลสารเก่าจะเป็นโอ้โหผสมอยู่นะ นะครับนี่ครับ องค์นี้ครับเป็นสมเด็จนะ นี่ครับ นี่ครับตอกเลขโค้ดยิงเลเซอร์แล้วก็มีโค้ดนี่ตรงนี้สองโค้ดนะครับอันนี้เป็นสมเด็จ นะครับผงเก่าวัดระฆังด้วยนะครับนี่ใครชอบก็เช่าหาบูชาได้นะครับเป็นชุดเลยนะครับแล้วก็มีนางพญาพวกนางพญาเนี่ย ก็จะถอดพิมพ์จากองค์ดารามาเลยพิมพ์ต้นกำเนิดเลยครับนางพญาเข่าโค้งนะครับแล้วก็มีมวลสารเก่าของนี่จะถอดยิงโค้ดยิงเลเซอร์อย่างนี้หลังเป็นพอปลอใช่ไหมครับแล้วโค้ดยิงเลเซอร์เลขเก้านะ อันนี้เป็นนางพญานะครับแล้วก็จะมีพระรอด พระรอด พระรอดจากวัด มหาวันเลยโอ้โหดูพิมพ์พระรอดมหาวันเป็นอย่างนี้นะครับดูครับ ถอดพิมพ์เก่ามาเลยนะครับนี่ พระรอดก็โค้ดเก้ายิงเลเซอร์เหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีพระซุ้มก้อนี่เป็นอีกหนึ่งที่ว่าพิธีดีมวลสารดีวัตถุประสงค์ดีครับสุดท้ายก็จะเป็นพิมพ์ พิมพ์พระผงสุพรรณหน้าแก่นะครับ โอ้โหโอ้โหออกยากหน่อยนึงนะครับกล่อง นี่ พระผงสุพรรณหน้าแก่นี่นะครับ รุ่นนี้ใครเช่าหาบูชาก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสะสมบูชานะครับ โดยเฉพาะสมเด็จผมว่าสวยเลยนะ <laughs> วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับสวัสดีครับ